จังหวะนี้ครับเสื้อแดง อยู่หลังหินครับเขาจะเห็นไหมครับ เอารถมาอีกจังหวะนี้ครับมาแล้วครับยิงกันเลยครับโอ้ใครจะชนะครับ อ้าว สวัสดีผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวเกมกันเล่น Free Fire นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองแอบสักที่หนึ่งนะครับที่สูงๆนะครับทั้งเกมดูครับว่ามันจะ เป็นยังไงเนาะแต่ผมไม่ลงเดี๋ยวผมไม่รู้มันจะลงถึงหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกันนะครับจะพยายาม ผมตั้งใจว่าจะเป็นแทงเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะครับ เอาแทงสีฟ้านี่เลยกัน ถึงอยู่แล้วแหละ โอเค ผมจะอยู่ตรงนี้ทั้งเกมเลยนะครับมาดูกันว่า <laughs> มันจะเป็นยังไงนะครับ แต่มันก็ล่อตีนอยู่นะตรงเนี้ยถ้ามันแบบมันเห็นอะนะครับ ยิงกันในเมืองนี้แหละ เห็น ไม่เห็นไม่เห็น นี่ผมเอาเพนกวินมานะครับมาปั๊มไอวอล ยังอยู่โกนี่ยังกลางวงเลย ยี่สิบแปดคนแล้วนะครับ เฮ้ย อีใต้เราหนึ่งตัววะ เอ้ยว่าไปเร็ว ตรงนู้นอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย ก็วิ่งมาวะตรงนั้นอะ โอ้ยออกไป ลงมาแล้วมาตรงแอร์หรอก นี่แอบไงแอบไง ตรงนู้นวิ่งตัวหนึ่งนะครับแล้วตัวนี้มันหายไปไหนแล้ววะ ตรงนี้ไม่มีใครนะครับ อืมถ้ามีปืนนะ โอ้ยโดน เหลืออีกสองคนแล้วนะครับ นี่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  มาแล้วครับมาแล้วครับจังหวะนี้ครับเสื้อแดง อยู่หลังหินครับเขาจะเห็นไหมครับ เอารถมาอีกจังหวะนี้ครับมาแล้วครับยิงกันแล้วครับโอ้ใครจะชนะครับ อ้าว จังหวะนี้ยังไงเรียบร้อยเสื้อแดง แต่รถรถเมื่อกี้รถมาฝั่งไหนวะ เลย ยิงกันอยู่ครับจังหวะนี้นะครับใต้นี้กับตรงหินนะครับมันซัดกันอยู่ครับจังหวะนี้โดนก็ไม่ไปไหนสักที เสื้อแดงครับยังไงครับเสื้อแดงครับ ตรงนี้สองตัวเลย เดี๋ยวดูดิ ไม่เห็นปะ เฮ้ย ลงตรงนี้เลย มันน่าจอดอแอหรอก นี่ไง นี่ไง เอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่ามานะเว้ย มันเห็นผมหรือเปล่าวะ เหลือสิบเอ็ดคนแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ขอบวงเลย เดี๋ยวรอวงนี้บีบเสร็จเดี๋ยวลงเลย เหลือเก้าคนแล้วนะครับ เฮ้ย เสื้อแดงมึงหายไปไหนวะ โอ้โห ไกลเลย จังหวะนี้ผมต้องหาจุดโดดแล้วนะครับ มันเห็นวะ มันเห็น มันเห็น มันเห็นผมว่ะ โอ้นู่นนู่นมันยิงคนนู้น มันยิงคนนู้น เรียบร้อยกูตาย เชี่ยแล้วก็พัง โอ้ เสียงวิ่งก็มาจบแล้ว เรียบร้อย โอ้ย มีตัวดักอีกว่ะคนดู อันนี้พร้อมจัด เอาละครับ เป็นยังไงบ้างครับกับคลิปนี้นะครับ ในการ เอ่อ เทสลงแทงน้ำนะครับ ตรงบริเวณค่ายทหารนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ลงมาดูเฉยๆว่าผมจะได้อันดับที่เท่าไหร่นะครับ ก็จบไปที่ ที่เจ็ดครับ นะ ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ